จากการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการท่องเที่ยวไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วนะคะ เราพบว่าธุรกิจยังปิดตัวร้อยละหกค่ะ โดยเฉพาะโรงแรมขนาดเล็ก ส่วนที่เหลือจำนวนไม่น้อยนะคะ เปิดไม่เต็มที่ค่ะ อย่างเช่นสถานบันเทิง ร้านอาหาร รถบริการนักท่องเที่ยวนะคะ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ธุรกิจไม่สามารถเปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือไม่มีแรงงานค่ะ มาดูภาพรวมธุรกิจกันก่อนนะคะ ไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วค่ะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรายได้กลับมาแล้วนะคะ ร้อยละ หกสิบ ของภาวะปกติ คาดว่าไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ค่ะ จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบสอง ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของจำนวนแรงงาน ไตรมาสที่แล้วนะคะ แรงงานกลับมาประมาณร้อยละ แปดสิบหก ของภาวะปกติ ธุรกิจร้านอาหารมีจำนวนแรงงานใกล้เคียงภาวะปกติมากที่สุดค่ะ ส่วนไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะคะ ธุรกิจมีแผนที่จะจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ห้าแสนสองหมื่น คนค่ะ โดยธุรกิจสปาแล้วก็นวดแผนไทยมีแผนการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากที่สุดค่ะ
ก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของแรงงานค่ะแรงงานภาคการท่องเที่ยวนะคะเมื่อไตรมาสที่สี่เนี่ยเป็นช่วง high season นะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสองล้านกว่าคนนะคะเดือนธันวาเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำนวนแรงงานไม่พอนะคะโดยเฉพาะแรงงานประเภททักษะนะคะพนักงานนวดนะนักดนตรีแม่บ้าน แล้วก็ คนขับรถอะไรพวกนี้ที่เป็นทักษะที่เป็นแรงงานประเภททักษะซึ่งตอนที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดอะค่ะแรงงานส่วนใหญ่ได้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็มีอาชีพของเขาแล้ว
รองศาสตราจารย์ผกากรองบอกว่าสถานประกอบการส่วนใหญ่มีวิธีแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานบางตำแหน่งนะคะ โดยการเพิ่มชั่วโมงการทำงานให้พนักงาน ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น และจ้างทำงานล่วงเวลาค่ะ นอกจากนี้บางสถานประกอบการใช้วิธีการจ้างฟรีแลนซ์หรือว่าดึงพนักงานมาจากที่อื่นนะคะ โดยให้ค่าตอบแทนที่สูงกว่า รวมถึงดึงดูดใจด้วยการให้สวัสดิการที่ดีกว่าค่ะ แต่การให้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น นั่นทำให้ต้นทุนผู้ประกอบการสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ เมื่อรวมกับต้นทุนอื่นๆ อย่างเช่นค่าไฟฟ้า ก็จะทำให้ผู้ประกอบการจำเป็นต้องเพิ่มค่าบริการ ดังนั้นเมื่อค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวมากขึ้น ก็อาจทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนเลือกเดินทางไปที่อื่นแทนค่ะ
สิ่งที่กังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่านักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาจะ หันไปเที่ยวประเทศที่ใกล้เคียงประเทศเขามากกว่าเพราะว่านั่นแหละค่าแรงเพิ่มต้นทุนเพิ่ม ค่าเดินทางก็เพิ่ม ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดไว้ที่สามสิบล้านเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของพวกนี้มาเป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงอะค่ะเป็นความเสี่ยง
นายกสมาคมจารวีเพื่ออนุรักษ์นวดแผนไทยนะคะ บอกว่าตอนนี้พนักงานนวดไทยขาดแคลนหนัก อีกไม่นานทัวร์นักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาก็มีความกังวลค่ะ อย่างที่ร้านนะคะ ยกตัวอย่างเดิมเนี่ยมีพนักงานนับร้อยคนในการรับทัวร์นักท่องเที่ยว ตอนนี้เหลือเพียง แปดถึงเก้า คนนะคะทำให้ไม่สามารถรับทัวร์ที่ติดต่อเข้ามาได้ สมาคมจึงมีแผนจะไปหารือกับกรมแรงงานสัปดาห์หน้าค่ะ
จริงแล้วก็ว่าจะเข้าไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐดูนะฮะว่าเออเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงเอ่อหาคนที่ตกงานเนี่ยมาเรียนนวดแล้วก็มาทำงานนวดดีไหมประมาณนี้นะฮะว่าจะไปพูดคุยสัปดาห์หน้าครับ
สำหรับความต้องการพนักงานนวดไทยของสมาชิกในสมาคมนะคะ อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด หมื่นคน ทั้งนี้ถ้าไม่สามารถหาพนักงานนวดไทยมาได้ทันกับช่วงที่นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่กลับมา จะทำให้ผู้ประกอบการขาดรายได้ทั้งที่เป็นโอกาสทำเงิน ปัจจุบันสมาชิกร้อยละสี่สิบยังไม่มีเงินทุนกลับมาเปิดร้านนะคะ เพราะว่า สาม ปีที่ผ่านมาเป็นหนี้นอกระบบ ติดเครดิตบูโรไม่สามารถกู้เงินในระบบได้ ขณะที่ร้อยละหกสิบแม้เปิดร้านแต่ก็มีปัญหาหนี้สินค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่าเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานค่ะ สภาได้ร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ เร่งปั้นคนแบบระยะเร่งด่วนค่ะ
ผมอยากเห็นนะครับทุกมหาลัยในประเทศไทย นะครับโดยกระทรวงศึกษาธิการก็ดีกระทรวงแรงงานก็ดีช่วยกันทำ short course ใช้โรงแรมเป็นโรงเรียนนะครับใช้สถานประกอบการเป็นโรงเรียนนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าผมได้คนขับรถทัวร์เนี่ย มาจากเด็กรถนะครับ ไม่ใช่คนจบปริญญาโทนะครับหรือผมได้ reception เนี่ยไม่ได้จบปริญญาเอกนะครับเกิดจากเป็นฝึกงานมาก่อนฉะนั้นเราเลยนำเสนอว่าไม่ยาก แค่ให้ทุกกระทรวงทบวงช่วยทำ short course เติมแรงงานให้พวกเราโดยใช้โรงแรมเป็นโรงเรียนสถานประกอบการเป็นโรงเรียน นะครับแล้วก็หน่วยงานรัฐอย่างกระทรวงศึกษาธิการก็อาจจะไม่ให้ certificate ว่าคุณผ่านการฝึกงานแล้ว
ประธานชมรมผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารบอกว่าธุรกิจร้านอาหารและก็โรงแรมขาดแคลนแรงงานหนักเลยนะคะ แม้ว่าแรงงานประเทศเพื่อนบ้านต้องการเข้ามาทำงานในไทย แต่ว่าติดขัดเรื่องใบอนุญาตทำงานค่ะ ก็อยากจะขอให้ทางกระทรวงแรงงานทบทวนกฎกระทรวงนะคะ คุณภาวดีคุณจิรชาตา ขยายใบอนุญาตการทำงานนะคะออกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเพื่อบรรเทาผลกระทบกับผู้ประกอบการไทยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ